สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้สามารถนะครับยังอัปเดตอยู่ที่หน้าแปลงนะครับ ดูแลการขุดให้กับลูกค้านะครับ นี่ครับที่ดินบ้านสวนคลอง22อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ อยู่ข้างกับวัดราชประดิษฐ์นะครับนี่ครับ ก็จะมีรถไฟวิ่งอยู่นะครับ เห็นรถไฟขบวนรถไฟด้วยนะครับ ส่วนวัดราชประดิษฐ์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ วันนี้สามารถนะครับดูแลการขุดของลูกค้าแปลง A3 นะครับ A3 แปลงนี้นะครับ นี่ครับ A3 ขนาดพื้นที่ก็ 200 ตารางวานะครับ ก็ขุดขึ้นมาทำคันดินนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังนะครับ ขุดเป็นสระนะครับ เพื่อนำดินขึ้นมาทำโคกเพื่อจะปลูกบ้านตรงนี้นะครับนี่ครับ ที่ดินบ้านสวนคลอง22อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ด้านหน้าวันนี้นะครับ อัปเดตให้กับลูกค้าที่เป็นเจ้าของที่ซื้อไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับนี่ครับ ทางอบตนะครับ มาลงเสาไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าส่องสว่างตลอดแนวถนนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ท่านที่สนใจที่ดินบ้านสวนนะครับ ตอนนี้เรามีว่างอยู่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ขนาดพื้นที่ 200 ตารางวา แล้วก็ 451 ตารางวานะครับจำนวน 2 แปลงนะครับ ซื้อผ่อนได้5 ปีนะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อที่คุณสามารถได้เลยนะครับ 0878079350 นะครับด่วนๆนะครับ 2 แปลงเท่านั้นนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ